เพราะว่ามันยังบ่ได้บ่ได้มีฝนตกลงมาอย่างต่อ
ขนมหนูก็ไม่วางไว้
อ๋อเตรียมตัวใส่บาตรเหรอ
เนื่องครับ กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือว่ากอช
ถือ
ร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยาครับได้ประเมิน
ถือ
หนูใส่บาตรแล้วอ่ะ
มวลน้ำหลากจากลำคลองลำห้วยหลาก
ใกล้จะใส่บาตรถือเร็ว
จาน
จังหวัดนครราชสีมาครับรวมถึงไปฮอดแม่น้ำสาขาในพื้นที่ลุ่มน้ำมูลตอนบนครับที่ไหลมาสมทบกันเหตุให้แม่น้ำมูลในช่วงของวันที่8ถึง 11 ตุลาคม
จ้า เอาก็บอกถือจาน อันนี้ให้ลูก จานพลาสติกไหม
2564 ปริมาณน้ำที่สูงขึ้น 50 เซนติเมตรถึง
มันสิตก
1 เมตรครับเพิ่นก็เลยได้ประกาศเตือนพี่น้อง4จังหวัดครับให้ระมัดระวังน้ำมูลเอ่อล้นท่วมตลิ่งเหตุให้พี่น้องประชาชนอาจจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมครับ
ไปไหน
จังหวัดบุรีรัมย์ครับเพิ่นเตือนพี่น้องประชาชนอำเภอสตึกครับ
อากี ดึงผ้าขึ้นหน่อยลูก แอะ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 
สุรินทร์อำเภอชุมพลบุรีรัตนบุรีและอำเภอท่าตูมครับจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอโพนทรายอำเภอสุวรรณภูมิครับจังหวัดศรีสะเกษครับเตือนพี่น้องอำเภอเมืองอำเภอราศีสไลยศิลาลาดบึงบูรอุทุมพรพิสัยโพธิ์ศรีสุวรรณ
ดินเปื้อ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 น ดิน เดี๋ยวใส่บาตรก่อนใส่บาตรก่อน
ย่างทุ่งน้อยและก็อำเภอกันทรารมย์ครับให้ระมัดระวังสถานการณ์น้ำมูลที่เข้ามาท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนจากการที่น้ำมูล
เอาย่างหัดเดี๋ยว ถือวางข้างบนวางข้างบน
ท่วมตลิ่งครับพืชผลทางการเกษตรพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำมูลจะให้เบิ่งแยงดีๆครับเบิ่งสถานการณ์น้ำติดตามข่าวประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดครับขณะที่ในงวดวันที่
เอาวางข้างบนดู
16 ถึง 20 ตุลาคม 2564 จะมีมวลน้ำหลากจากแม่น้ำชีไหลมาสมทบกับแม่น้ำมูลก่อนที่จะไหลลงแม่น้ำโขง
ต้องแบ่งให้น้องอันหนึ่งเนาะ ใช่ไหม
อยู่อุบลราชธานีก็อาจจะเฮ็ดให้พี่น้องที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูลในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีในอำเภอเขื่องในดอนมดแดงอำเภอเมืองอำเภอม่วง30และก็อำเภอวารินชำราบอาจจะมีน้ำเข้าไปท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมฝั่งตลิ่ง
อุ๊ยอร่อย
พี่น้องจะฟังข่าวดีๆครับระมัดระวังเก็บข้าวเก็บของขึ้นที่สูงจะได้ลดผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมครับมื้อนี้ไอ้แค่บอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
หนูกินเหรอให้แม่เหรอ อย่าไปใกล้มันลูกอันตรายลูก
ท่านผู้ชมกำลังติดตามฟังรายการข่าวและระเบิดทางช่องสวัสดี
นั่นพระมาแล้วเร็วใส่บาตรแล้ว
แค่เกษตรและ พี่น้องที่อยู่ในฝั่งไก่ที่ไก่มูลนะครับระดับน้ำก็เริ่มสูง นะครับน้ำจากที่สูงไหลลงสู่ที่ต่ำเป็นเรื่องธรรมดา
ใส่กระถางเหรอนะ
นะครับแต่ว่าโควิดก็ต้องระวังอยู่เด้อครับ ไม่ใช่น้อยๆเอาหมอโควิดลอยน้ำฝากไปลงแม่น้ำโขงเลยครับเป็นที่ได้ครับ มาฟัง ข่าวต่อจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ครับหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มทฤษฎีใหม่ เดินหน้าสนับสนุนเกษตรกรทั่วประเทศฟื้นฟูเศรษฐกิจ นายสำราญสารบัญครับรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่ม เกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อน้อมนำหลักปรัชญ ของเศรษฐกิจพอเพียงและ
อาเซีย
เกษตรวิถีใหม่มาเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการครับ
อาเซี ย
เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์โควิด-19 ครับ
ไปบอก
ผลการดำเนินโครงการดังกล่าวในปีงบประมาณ
จ้า
ถูก่อนถู
64 เกษตรกรได้รับการพัฒนาให้มีความมั่นคงในอาชีพ
ถูก่อนมา มาติล่ะ ไปบอก
ทำเกษตรกรรมยั่งยืนและ
นี่มา
ถู
มี
ตั้งพี่
ก่อน
ต้นแบบ เพื่อการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่
เอ้ยนุ่งโต๊ะเก่านี่บ่แต่เมื่อคืนนี่บ่
ในพื้นที่
อาบน้ำสาหัวอีทินอาบน้ำสาหัว
2,159 ตำบล 508 อำเภอใน 70 จังหวัดทั่วประเทศ
จ้า ไปก่อน
เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมีพื้นที่กักเก็บน้ำเพิ่มขึ้นมีอาชีพ
จ้าอยู่นี่นะเอาใช่
เอ้ยเอ้ยหลานกับหลาน
เป็นประมง มีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
ลูกแห้งเลยตี หลาน
รองปลัดกระทรวงเกษตร
จ้า
ลิ้นมามาจ้าเร็ว
บอกว่าถ้าได้โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งสูตร
จ้า
เกษตรวิถีใหม่ ที่จะเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วและก็ปรากฏผลเป็นรูปธรรม ในพื้นที่เกษ
ไม่ต้องมองหน้าด้วยนะเป็นอะไร
ตรกรหลายแห่งทั่วประเทศ
มานั่งที่นี่มา
โดยกระทรวงเกษตรที่ดำเนินโครงการนี้
จ้าจ้า
นั่งลงอ้อ
อย่างต่อเนื่อง ไปจนสิ้นเดือน
จ้าเร็ว
นั่งลงนั่งลงจ้า
ธันวาคม 64ก็จะได้สรุปผล
จ้านี่
อภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สำเร็จ และประโยชน์ที่เกิดขึ้น ในการ ดำเนินโครงการดังกล่าวเพื่อ ภาพรวมครับ ท่าน กระทรวงรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร ท่านกระทรวงพาณิชย์ครับ
ภะลัง
จ้า
ตานี่ล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกเหมือนกัน
เพื่อได้มอบโดย
จ้าเร็ว
เป๊ะเลยนะ
ได้มอบใบประกาศทะเบียน GI
บ่อา
ทุเรียนจันทร์
ไป
เป็นสินค้าระดับที่152ของไทย
ใส่บาตร
จ้าบ๊ายบาย
และเป็นระดับที่3ของจังหวัดจันทบุรีครับ
บ๊ายบายแล้ว
นายวุฒิชัย
โอ้บังรถ
เอาบอก
ที่วีรพันธ์อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์
อุ้ยลืม
บอกว่าได้ขึ้นทะเบียน